ก็ส่วนหลายผึ้งตัวผู้หลายเด้อครับผม นี่ผึ้งตัวผู้เต็มเลย ครับ แต่ผึ้งนี่เริ่มซี่เขาแล้วครับผม เริ่มเอาเรื่องแล้วเดี๋ยวเบิ่งน้ำครับผม โอ้ หัวน้ำลามคอนเลยครับผมพี่น้อง อีกล่างครับผม โอ้ ใส่แล้วใส่แล้ว พูดอ่ะ โอ้หายแท้ๆดึงออกก่อนครับผม สั้นจังหน่อยพี่น้อง นั่น ใส่อีกแล้ว ดึงน้ำครับผม ดึงน้ำก่อน โอ้ใส่อีกแล้วพี่ สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ออกหาผึ้งคือเก่าเด้อครับผม อยู่ใต้ต้นผึ้งเลยครับผม มันไล่ตอดเจ้าของนาเด้อครับผม เขาเจ้ามาตัดหญ้าเมื่อวาน ไล่ตอดเขาเจ้าเขาเจ้าก็อยากให้ออกเบิดนะครับผม เป็นอยากให้เอาออกหมด แต่เบิ่งผึ้งแล้ว มันเป็นผึ้งที่ มีคนมาเอาไว้แล้วเด้อครับผม เขาเจ้าปาด ไปรอบนึงแล้ว บ่ฮู้สิได้หยังบ่ <laughs> ก็เดี๋ยวไปกุดลุ้นกันข้างบนครับผมเดี๋ยวจะกลับด้านซุ่มให้เบิ่งครับผม กะโซนนี้ก็จะมีสองรัง อ่าอีกรังหนึ่งกะต้นมะขามคือกันอยู่ หน้าผู้ใหญ่บ้านที่เฮาเคยมาเอาครับผม ที่ตอนไว้รอบแรกครับผม มื้อนี้ก็ลองมาเบิ่งน้ำรอบสอง ก็หวังว่าจะได้น้ำเด้อครับผมก็หวังว่าจะหมาน <laughs> ไปครับเดี๋ยวไป ลุ้นกันว่าเขาจะได้หยังบ่ครับผม ไปครับ รังผึ้งครับผม เอาเบิ่งบ่รู้เรื่องปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างบนครับผม ใกล้ฮอดผึ้งแล้วนะครับผมพี่น้องใส่ควันก่อน มันลงไปไล่เขาเจ้าแสดงว่ามันหายเด้อครับผม บ่ประมาทครับผม นั่นไง <laughs> บินสวนบินไซเลยเว้ย <laughs> บินสวนบินไซเลย อ่ะ หัวน้ำก็เหมือนจะมีน้ำอยู่แล้วครับผม แต่ว่าเพิ่งหายสวนเขาแล้ว สวนแล้วสวนแล้ว อึ๊บ โอ้หัวน้ำใช้ได้อยู่ครับผม หัวน้ำพอมีอยู่ ส่วนหลายผึ้งตัวผู้หลายนะครับผม นี่ผึ้งตัวผู้เต็มเลย ครับ แต่ผึ้งนี่เริ่มซี่เขาแล้วครับผม เริ่มเอาเรื่องแล้วเดี๋ยวเบิ่งน้ำครับผม โอ้ หัวน้ำลามคอนเลยครับผมพี่น้อง อีกล่างครับผม โอ้ ใส่แล้วใส่แล้ว พูดอ่ะ โอ้หายแท้ๆดึงออกก่อนครับผม สั้นจักหน่อยพี่น้อง นั่น ใส่อีกแล้ว ดึงน้ำครับผม ดึงน้ำก่อน โอ้ใส่อีกแล้วพี่ โอ้หายแท้ๆ หายแท้ๆหายแท้ๆ สองขางเลยครับผมเบิ่งห้างครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง อึ๊บ เบิ่งอีกด้านหนึ่งครับผม โอ้ เห็นให้ ครับผมโอ้หัวหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวขอตั้งกล้องเดี๋ยวก่อนครับผม ว่าหายแห้ง <laughs> หายแห้งหายแห้ง โอ้ยนำขนาดเลย ระวังครับผม ลุยเลยครับผม โอ้ให้ให้ให้ สี่ตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มต้นในงานขนาดเลยครับผมวันนี้ ลังนี่ครับขอออกหมดนะครับผมพี่น้อง มัน ตอดเออเจ้าของหน้าเพิ่นมาตัดหญ้าด้วยครับผม ขอออกหมดเลย แล้วก็ตอดผมน้ำ <laughs> เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลุยเลยครับผม ใช้ระเบียบ ขอลุยเลย ใช่ อุ้ยเกือบหล่น <laughs> เกือบหล่นครับผมเกือบหล่น เกือบหล่นนะครับผมขอว่างก่อน วางไว้ก่อนเอา ลุยน้ำเลยครับผม เดี๋ยวขอหนอนผีเสื้อออกก่อน เสือก็หลาย เพิ่นก็ให้ให้ อย่าว่าผมลีลาเลยครับผม <laughs> บ่ได้อยากถือตอดหลายเด้อครับผม เด้อครับ
แบ่งกับเจ้าของหน้าเพิ่นน้ำด้วยครับผม ตัดไปสองก้อนครับ แต่ละขั้นไปเยอะ โอเค โอ้ผมจะหัวน้ำก็ใช้ได้อยู่ครับผม หัวน้ำใช้ได้อยู่ สวยอยู่ เก็บก่อนครับผม โอ้คนอยู่ข้างคนข้างล่าง ใส่ขาเข้าไปครับผม ใส่ขาข้างล่าง ก้อนที่สอง ไปครับลงครับผม ลงลงลง ท่านไก่หอดเลยครับผม เพิ่งอยู่ไก่บนตีถ้อยสองดอกสามดอกนะ เพิ่งลงมาหาแล้วนะครับผม ไป ลุยต่อ ครบก็ใส่ครบเก่าครบหน่อยๆนึงครับผม ลุย ปาด ทั้งใหญ่กว่าเก่าหลายครับผม แต่ครบเฮาเนี่ยที่ขึ้นหน่อยกว่าเก่าหลายแท้ <laughs> ล่มกะ ย้อนซะด้วยโอ้ยสุดยอด โอเคควันขึ้นไปแล้วครับผม ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว เพิ่งก็ลงมาแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ ควันขึ้นเพิ่งก็ลง เขาก็ขึ้นครับผม ส่วนนี้หม่องยืนนี่ก็ บ่ค่อยมีเด้อครับผม หม่องนี้โอ้ยใส่แล้วใส่มือแล้ว โอ้ ตอดเจ็บซะด้วย กบมันหน่อย แล้วก็ดับบ่อยซะด้วย แต่หัวหน้ามันจะใส่ได้เลยครับผม ตีถ้อยหามึงยืนก่อนพี่น้อง งานบุ้ยมึงยืนครับผม ลุยเลยครับผม ลุยเลยขอลุยเลย กระดับอีกแล้ว เบิดงบที่ดี ลุยครับผม ลุยแต่บ่พร้อมจักเทื่อลุยก็ได้ กี่ซ้อน มีน้ำน้ำครับผม เอาเก็บไปก่อน หาหมู่บ้านก่อน นี่ละพี่น้องเอ้ย มันถือฝนครับผมฝนตกเมื่อวานนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับผม เพิ่งให้ มาถือข้างแรก ข้างต่อไปมันสิไฟ โอ้ เอา น้ำโอเคอยู่ครับผม ขอเก็บก่อนพี่น้อง ใส่ถุงนะ ล่างนี่กับพื้นที่เดียวกันเด้อครับผม ขอเอาออกเบิดครับผม ขอเอาออกเบิดคือกัน ลงมาแล้วแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> อ่าพอผู้ใหญ่เพิ่นก็ ให้เอาออกเบิดเด้อครับผม มันเอ
ตอดคน
มันมาตอดเพิ่น <laughs> มันไล่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นตัดหญ้าเด้อครับผมก็เลยจำเป็นต้องเอาออกเบิดทั้งหั่งทั้งหัวหน้ำเด้อครับผม อันนี้ก็มามาฮอดก็แบ่งกันครับผม เพิ่นบอกมาเฮาก็แบ่งให้ครับผม
อืม
<laughs> ไปเอาพ่อ
เออเอาเออเอา
อันนี้ ขึ้นก่อนเลย อันนี้
เออนั่นเอาไปมัดรถทั้งนั้นเลย
อันนี้ เดี๋ยวหั่งเอาบ่
ทั้งเอาอยู่แบ่งเอาแม่แบ่งเอา
เอา
ขายแล้วมันจะไปกิน
บ่ <laughs> จะบอกว่าเอาเบิดหรือสิให้เบิดครับเดี๋ยวเอาอันนี้ให้
บ่สิ เอา
อันนี้เลย หั่งแรกครับผม
เออนั่นละเออมันก็ได้ไป
หั่งแรกเอาไปเบิดเลย
เออเจ้าเอามันไปมัดรถก็ได้
นี่ครับผม
นี่นะ คุ้มค่าเลย
<laughs> เอาก็จัดกันไปคนละหั่งครับผม เพิ่นหั่งหนึ่งเฮาหั่งหนึ่งครับผมอ่าไปโซนหน้าอีกครับผมพี่น้อง ย้ายโซนครับผมก็หวังว่าสิมันไปครับ ใกล้จะฮอดเพิ่งแล้วนะครับผมพี่น้อง แต่หนามโอ้โห หลายคักครับผม เขี่ยตลอดทางเลยพุ่น ตั้งแต่ขึ้นมาเลยครับผม อือหือ อ่ะลังที่สามครับผมพี่น้อง ก็เหลือถางอีกจักหน่อยครับผม พูดอ่ะมันหน่อยบ่พูดนี่ <laughs> น้ำเล็บแมวโอ้โหสุดยอดเลยเวลาเกี่ยวมือเลยครับผม สุดยอดเลย อ่าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้างล่างครับผม ควันเขาจักหน่อยแล้วครับผมพี่น้อง แต่ยังไปท่านใดเลยครับผม โอ้โหน้ำ เมื่อกี้เขา ดึงแล้วมันสะเทือนแล้วมันสวนมาหาได้ครับผม กะ เอา เบิ่งน้ำเบิ่งห้างครับผม โอ้ ลัง หัวน้ำ พร้อมจะปิดตาครับผม กำลังจะปิดตา ลังกะ บ่ปานใดนะครับผม ลังอีกด้านหนึ่งครับผม เบิ่งอีกด้านหนึ่ง โอ้โห หัวน้ำ กำลังเริ่มปิดตาครับผม อ่ะ ลุยแล้วครับผม ลุยแล้วลุยแล้ว งามแล้ว ซ้อนนิดเดียวครับผม วางไว้ก่อน น้ำฉ่ำๆเลยพี่น้อง โอ้โห อ่ะขอเก็บก่อนครับผม โอ้ควัน สุดยอดเลย อยู่ดีๆก็ดีดี ส่วนล่างนี่บ่เอาดอกครับผม ลงเลยครับผม ไปครับ ลามจนหอดพี่เลยครับผม เป็นไงจะถึงแล้วพี่น้อง นี่นะครับผม โอ้ย เก็บก่อนครับผม เดี๋ยวผมลงครับผม ครับสรุปผลงานเลยครับผมพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ตีไปสี่หั่งครับผม มองไอ้ที่ของพอผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็สองลังเด้อครับผมเพิ่นอยากให้เอาออกให้หมด เพราะว่าเราตัดหญ้าเมื่อวานนี้มันลงมาไล่เราเด้อครับผม ลงมาตอดเราก็แล่นหนีบักอย่างไกลเลยว่าซั่น <laughs> แล่นหนีไปอย่างคักเลยครับผม โอ้หมด เอ่อ ตรงนี้ ไอ้ ที่ตีโซนนั่นก็เอาไปเก็บไว้อยู่บ้านแล้วเด้อครับผม อันนี้ออกมาอีกโซนหนึ่งครับผม นี่ น้ำ ฉ่ำๆอยู่ครับผม เหนียวเหนียวเหลืองเหลือง เหลืองใสๆจังหน่อย กะมื้อนี้กะ สงสัยต้องพ่อซ้ำนี่แหละครับผม สี่หั่ง จังแล้ว <laughs> จังทั้งเอ่อ เพิง จังทั้งไอ้โอ้โหเหล็กในครับผมหมานทั้งคู่เลยมื้อนี้ <laughs> หั่งใดหั่งนั่นเลยโอ้โหสุดยอด ครับมื้อนี้ก็สงสัยต้องซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ